การเมืองใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยแท้ๆ10 ประการ 1. งานการเมืองต้องมีคุณธรรมและเป็นกุศล มีปัญญา 2. นักการเมืองต้องรู้จักประชาธิปไตยที่แท้ 3. นักการเมืองต้องสอนหรือเผยแพร่ประชาธิปไตยให้กับประชาชน ประชาชนก็ใส่ใจขวนขวายเรียนรู้ ไม่ใช่รู้แต่ว่าไปเลือกตั้งเท่านั้น 4. นักการเมืองต้องเป็นผู้ที่พึ่งตัวเองได้แล้ว 5. นักการเมืองต้องเป็นผู้มักน้อยสันโดษ 6. นักการเมืองต้องไม่ทำงานการเมืองเป็นอาชีพหากิน 7. งานการเมืองต้องเป็นงานอาสาเสียสละ 8. นักการเมืองจะต้องไม่มีอคติ ต้องพ้นอคติ 4 9. นักการเมือง คือผู้มีอิสระแท้จริง ไม่เป็นทาสโลกธรรม นักการเมืองต้องเป็นอาริยบุคคล หรือเป็นอรหันต์ 10. งานการเมืองที่เป็นประชาธิปไตย ไม่ใช่งานเพื่อตัวเรา เพื่อครอบครัว เพื่อหมู่พวก เพื่อพรรค แต่เป็นงานเพื่อบ้านเมือง เพื่อประชาชนทั้งมวล เพื่อผู้อื่นที่พ้นไปจากตัวเอง พ้นไปจากครอบครัว พ้นไปจากหมู่พวก แม้แต่พ้นไปจากพรรคของตน พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ 12 มิถุนายน 2563